กลากขึ้นหัว ฮักษาจาใดก็บ่หาย ใช้น้ำจากใบบวบฮักษาหายขาดถาวร สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้พัดยังอยู่ในสวนหลังบ้านเจ้า ตี้หันอยู่นี้ก็คือบวบหอม ถ้าได้น้ำดีเปิ้นก็ออกดอก ออกผลตลอดทั้งปี๋เจ้า อันนี้ชุดใหม่ ชุดเก่านั้นรื้อทิ้งไปแล้วเจ้า ปลูกชุดใหม่ ได้กิ๋นหน่วย ได้กิ๋นลูกเปิ้นหลายรอบแล้วเจ้า บวบนั้นเป๋นอาหารประจ๋ำถิ่นก็ว่าได้เจ้า ปลูกแล้วก็ทำกับข้าวกับป๋าได้หลายอย่างเจ้า ทั้งผัด ต้ม แก๋ง หรือว่าจะไปลวกกิ๋นกับน้ำพริกซ้ำลำเจ้า สดๆ แบบนี้หวานเหมาะเจ้าคุณผู้ชม สำหรับประโยชน์นั้นมีเยอะพอสมควร ใช้ได้ทุกส่วนเลยเจ้า บวบนี่นะ ตั้งแต่รากยันหัวเลยเจ้า ราก ใบ ดอก ผล ทุกส่วนเป๋นสมุนไพรยาทั้งสิ้นเลยเจ้า อย่างเช่นว่า แก้ไอ แก้อาก๋านเกี่ยวกับประจ๋ำเดือนของสตรีเจ้า แก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ จ้วยขับพยาธิตั๋วกลม สำหรับคุณแม่หลังคลอด ถ้าน้ำนมบ่ค่อยมีก็จ้วยเรียกน้ำนมได้เจ้า แก้อาก๋านเจ็บคอ กลากเกลื้อน แก้อาก๋านหลอดลมอักเสบเรื้อรังในคนแก่ แล้วก็แก้หูดได้อย่างดีเลยเจ้า สำหรับวันนี้ท่านใดตี้มีกลากบนหัว หรือว่าเยียะจาใดก็บ่หาย มันจะเป๋นคราบ เป๋นคราบลอกออกมานะเจ้า อาก๋านเหล่านี้หลายๆ ท่านตี้เป๋นแล้วฮักษายากมากเลยเจ้า บางท่านไปหาหมอใช้ยาเคมีเนาะ ก็บ่ดีขึ้นเจ้า ยิ่งลุกลาม เพราะฉะนั้นเฮามาใจ๊สมุนไพรพื้นบ้านดีกว่าเจ้า โดยใจ๊น้ำจากใบบวบเนี่ยเจ้า หักแบบนี้เลยเจ้า นี่ หักแบบนี้แล้วก็บีบน้ำเปิ้น หันชัดก่อเจ้า เนี่ย เอาน้ำจากบวบตรงเนี้ยเจ้า น้ำจากใบบวบ น้ำจากกิ่งก้านของเปิ้นเนี่ย บีบแบบนี้ แล้วเอาไปทาบริเวณหัว หัวของท่านหรือว่าศีรษะของท่านตี้มีอาก๋านนะเจ้า เป๋นคราบ เป๋นคราบ เป๋นกลาก เยียะจาใดก็บ่หาย ลองใช้วิธีนี้ผ่อเจ้า สูตรนี้เป๋นสูตรพื้นบ้านเนาะ เฮาจะใช้น้ำจากบวบเนี่ยเจ้า เนี่ย บีบออกมา น้ำเปิ้นก็จะเยอะเนี่ยเจ้า เป๋นอะหยังตี้ของพื้นบ้าน เป๋นของโบร่ำโบราณเนาะ ตี้เปิ้นใจ๊กั๋นมาเจ้า เฮาสระผมหื้อสะอาด สระหื้อสะอาดเนี่ย น้ำเปิ้นจะเยอะพอสมควรเจ้า ดู เฮาจะสระผมหื้อสะอาด ใจ๊แชมพูเด็กนะเจ้าเน่อ ใจ๊แชมพูเด็ก จากนั้นบ่ต้องขยี้เจ้า แค่เอามือลูบๆๆ แล้วก็สระน้ำ ล้างน้ำทิ้ง พอหมาดๆ แล้วเฮาก็เอาน้ำจากบวบเนี่ยเจ้า นี่เลย บีบใส่ แล้วก็หมักไว้แบบนั้นเลยเจ้า บ่ต้องล้างออกเน่อ หมักไว้แบบนั้นทั้งวันเลย เย็นมาเฮาก็ล้าง เฮาก็สระออกแบบเนี้ยเจ้า ทำต่อเนื่องจ๋นกว่าอาก๋านจะดีขึ้นเจ้า จากนั้นก็จะค่อยๆ ทุเลาเบาบางหายไปเนาะ ท่านใดตี้มีอาก๋านกลากขึ้นหัว หัวเป๋นแผล แล้วก็เป๋นคราบเป๋นคราบแบบเนี้ยเจ้า ผ่อทั่วไปผิวเผิน บางคนก็บอกว่าเป๋นรังแคเรื้อรัง ตี้แต๊บ่ใจ้เจ้า เป๋นกลากเจ้า กลากขึ้นหัว มันจะเป๋นคราบเป๋นคราบเลย ท่านตี้เป๋นจะฮู้ดีเนาะว่าอาก๋านเหล่าเนี้ยมันจะลุกลามเจ้า ลามลงมาเถิงต้นคอเลย ผมอยู่ตรงไหนมันจะลามไปเถิงตรงนั้นนะเจ้า ต้องขูด ขูด ขูดออก ขูดออกแล้วพอสระผม พอไอ้แหมวันนึ่งมันก็ขึ้นมาแหมใหม่ มันบ่หายขาดเจ้า วิธีนี้หายขาดถาวรเลยเจ้าคุณผู้ชม ลองใช้สมุนไพรในครัวของเฮา ต้นบวบหอมนะเจ้า ได้ผลดีขนาดเลยเจ้าคุณผู้ชม